สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า EP ที่ 229 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋า add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะ โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะพี่จ๋า แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่เย็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ มีพระไม้พี่ได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋า ปิดตาเก่าสวยหมายเลข 1 ค่ะ 300 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 ปิดตาปู่ทิม 300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ พระกิ่งก้นอุดผงนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการอุดค่ะพี่องค์นี้ค่ะ กิ่งปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าด้านหลังตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะพี่ นี่ค่ะมีโค้ดมีหมายเลขค่ะพี่จ๋า ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดนะคะพี่จ๋าเป็นอุดผงเก่าๆแบ่งปัน 300 บาทหมายเลข 2 ค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นพระกิ่งปู่ทิมเช่นกันค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่หมายเลขที่ 3 300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่หลังตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าหลังมีโค้ดนะคะพี่ นี่เลยค่ะใต้ฐานค่ะพี่จ๋ามีเป็นโค้ดศาลา 300 บาท หมายเลขที่ 3 เก่าสวยค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาค่ะ หมายเลข 4 เป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์วันทาค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระวัดพลับ 300 บาท หมายเลขที่ 4 ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า1 องค์ 2 องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ หมายเลข 4 300 บาทค่ะพี่ หมายเลขที่ 5 เป็นเหรียญยันดวงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ เหรียญยันดวงนะคะพี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหมายเลขที่ 5 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่2499นะคะพี่จ๋ายันดวงหลวงพ่อสดค่ะ เก่าสวย 300 บาทค่ะ หมายเลข 10 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินเก่าสวยหมายเลข 10 300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงิน300 บาทหมายเลขที่6ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลข7เป็นเหรียญหลวงพ่อโมวัดสามจีนค่ะพี่ เหรียญหูเชื่อมหลวงพ่อโมวัดสามจีนค่ะ เหรียญหลวงพ่อโมหมายเลข7ค่ะพี่พ่อโมวัดสามจีนนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่8ค่ะ8เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อพรหมพร้อมเลี่ยมค่ะ พ่อพรหมวัดขนอนเหนือหมายเลข8นะคะพี่จ๋า300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่9เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข9 300 บาทค่ะ หลังโรยแร่นะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่9หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะ หมายเลข10เป็นเหรียญหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะเหรียญพระประจำวันหลวงพ่อใจวัดเสด็จหมายเลข10ค่ะ หมายเลข10เก่าสวย300 บาทนะคะพี่หลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะ11เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะสมเด็จวัดกุดงงนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังมียันนะคะพี่จ๋า พระสมเด็จวัดกุดงง300 บาทหมายเลข11ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่12เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบค่ะ เหรียญหลวงพ่อขันค่ะพี่พ่อขันวัดนกกระจาบหมายเลข12 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ 13 เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีหมายเลข13นะคะพี่ เป็นพระปิดตาใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุด2ดอกค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่เลยค่ะพี่จ๋า หมายเลข13ค่ะ14เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่จ๋าเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวค่ะปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่จ๋ารุ่นปลดหนี้นะคะพี่มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่จ๋านี่ค่ะโค้ดอยู่มุมนี้มาแบบนี้นะคะพี่องค์นี้ค่ะ เต่าปู่หลิว300บาทหมายเลข14เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลข15เป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่จ๋า พระปิดตาหลังแบบหมายเลข15ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าปิดตาหลังแบบค่ะพี่300บาทหมายเลข15ค่ะ16นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่หลวงพ่อจั่นวัดบางมอนค่ะ เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหมายเลข16ค่ะ หล่อหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนค่ะพี่300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข17นะคะพี่17เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่เลี่ยมขอบค่ะพี่จ๋า คุกลักปิดทองนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยสีทองทองค่ะพี่มีร่องรอยการลงรักนะคะพี่จ๋าหมายเลข17ค่ะ ปิดตาหลวงปู่ไข่300บาทค่ะ18ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ หมายเลข18ค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเก่าสวยหมายเลข18 300บาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า0849158065ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หมายเลข19เป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่หมายเลข19เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหมายเลข19 300บาทค่ะ20เป็นสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่าหมายเลข20ค่ะพี่300บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่หมายเลข20 300บาทค่ะ21เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะพี่ หลวงพ่อแพรสิงห์บุรีมาในกล่องค่ะพี่จ๋าพร้อมกล่องนะคะพี่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋ามาในกล่องค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อแพรนะคะพี่จ๋า พ่อแพรวัดพิกุลทอง300 บาทหมายเลข21ค่ะ พร้อมกล่องนะคะพี่22เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมมีรอยจานค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเอ้ยเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่กราบขอโทษขออภัยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมมีร่องรอยการจาน300 บาทหมายเลข22ค่ะ พ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่300 บาทค่ะ23นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่พ่อคูณเก่าสวยปี 2526 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ24ค่ะพี่เป็นพระผงหลวงพ่อพรหมค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ พระผงนะคะพี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมมีซุ้มระฆังแบบนี้เลยค่ะ300 บาทหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แซงหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่นี่ค่ะหมายเลขที่25เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะคะจะหลวงปู่เขียนหลวงพ่อเขียนนะคะพี่พ่อเขียนเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานเก่าสวยค่ะ หลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเขียนค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่300 บาทค่ะ หมายเลข26เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังค่ะพี่จ๋า ปู่แหวนสุจินโนค่ะพี่เหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าปี 2527 หลวงปู่แหวน300 บาทค่ะฉลองอายุครบ97 ปีนะคะพี่จ๋า300 บาทหลวงปู่แหวนค่ะ หมายเลขที่27เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเนื้อผงน้ำมันนะคะพี่ไม่แน่ใจว่าไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะ สมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังมียันนะคะพี่จ๋า300 บาทหลวงพ่อกวยค่ะพี่เนื้อผงน้ำมันได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข27ค่ะ28เป็นปกโพปี39นะคะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าปี2539ค่ะหมายเลข28 300 บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังมีพศ39บอกมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าหมายเลข28 300 บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ อ่ะ29เป็นเหรียญระฆังพระอาจารย์ฟั่นค่ะ อาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าหมายเลข29 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ปี 2514 ค่ะพี่เหรียญระฆัง300 บาทหมายเลข29ค่ะ30นะคะพี่จ๋าเป็นพระผงหลวงปู่บุญค่ะหลังจานนะคะพี่ พระเนื้อผงหลวงปู่บุญค่ะพี่จ๋า ปู่บุญหลังจานมีรอยจาน300 บาทหมายเลข30นะคะพี่จ๋าอ่ะ1องค์300 บาทค่ะพี่2องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่229ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า